เอาสบายดี เอฟ ซี หมดสุผู้สุคน มื้อนี้สิพาเที่ยวพาชมสวนวัฒนธรรมเชียงควนเนาะ ออกจากตัวเมืองเวียงจันทน์มายี่สิบ สามสิบ กิโลเลยพี่น้อง ออกมาทางท่านาแล้ง ออกมาทางขัวมิตรภาพ เวียงจันทน์หนองคายพี่น้อง เพิ่นบูรณะใหม่พี่น้อง บูรณะได้งดงามหลาย ลวดลาย สุดยอดพี่น้อง อ่าบ่เว้าหลายยายห้างเฮาสิพาเข้าไปเที่ยวชมทางในเลยพี่น้อง อ่าเพิ่นก็พ่นน้ำยาเหล้าเก้าสิบเวลาทางเข้าออกเนาะ หายไปยาวทางในเลยพี่น้อง อันนี้ข้าพเจ้าได้ย่างเข้ามาทางในแล้วพี่น้อง จะมีรูปปั้นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ จะมีอันอุโมงค์ขึ้นไปสวรรค์พุ้นละเพิ่นว่า พู้น สถานที่ท่องเที่ยวนี่ ออกมาจากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ก็ประมาณ สามสิบ กิโลพี่น้อง ออกมาทางท่าเรือทินตมพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดมาได้หลายปีแล้วพี่น้อง ข้าพเจ้าก็บ่แน่ใจว่าสิเฮ็ดได้จักปี รูปปั้น เพิ่นมาบูรณะตกแต่งเฮ็ดทางย่างเฮ็ดทางเข้า ค่าปีเข้าชมก็ สิบพัน กีบพี่น้อง ต่อคน ก็คนสมัยตะกี้เพิ่นก็ปั้นได้ดีสมควรพี่น้อง งาม ลายนั้นลายนี้ก็ถือว่า งามหลาย ปั้นปูนเนาะสมัยตะกี้กัน เพิ่นจะผสมใส่ปูนขาวเนาะพี่น้อง บรรยากาศหลากหลายพี่น้อง เพิ่นก็แบ่งเป็นโซนเป็นโซน นี่เพิ่นปั้นเป็นรูปมีหยังบ่ฮู้เลยพี่น้อง ห้าแขน ก็มาเที่ยวชมได้พี่น้อง ก็บ่ได้ไกลจากตัวเมืองเวียงจันทน์เนาะ ราวสามสิบ กิโล หรือว่าแต่ละซอกแต่ละซอยก็มีรูปปั้น นี่จะเป็นพระใหญ่ สุดโทรมหลายแล้วพี่น้อง เสี่ยงซีนั่นโลนี่นะ อยู่แถวนี้เพิ่นก็มีใบเสี่ยงซี มีค้องให้ตีลั่นค้องลั่นนะ เพิ่นก็ปั้นได้งดงามอีหลีพี่น้อง สีมือกับปานีต บ่ต่ำกว่า สองสามร้อย ปีป่ะข้าพเจ้าว่า โอ้นี่นี่นี่ โอ้เพิ่นเขียนรายละเอียดพี่น้อง โอ้ พระเทว ลับ ปางนี้แม่นพระสัมมา สัมพุทธเจ้าทรง พระนิพพานการ การอุทยาน มีความยาว สี่สิบห้า เมตรพี่น้อง ส่วนสูง สิบเก้า เมตร ก็ ปั้นได้งดงาม ก็สีมือคนตะกี้ก็งามถือว่า งามเลยพี่น้อง นี่ เรามาเบิ่งโซนทาง หน้าของอัน อุโมงค์ อุโมงค์ อุโมงค์สวรรค์ประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ต้นไม้สำสาเนี่ยเป็นร้อยกว่าปีแล้วพี่น้อง สามสี่คนอุ้ม มีนางฟ้าเทวดาไปสั่งลายย่างพี่น้อง เพิ่นก็เขียนรายละเอียดไว้อยู่แต่หักจากลึบมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศ โดย ถึกใบที่อะไร เป็นเสียงซีในใบที่สิบเอ็ดพี่น้อง ใบที่สิบเอ็ดนี้ถึกบ่อนสินไซท่านมีบุญก้า ศัตรูสูญเสื่อมฝูงพี่น้องหวังได้เพิ่งบุญ ส่วนว่าโชคลาภนั้น เซ็งซาลือซา โลคาหายโชคเวียนมาใกล้ ถามการค้า ให้จริงใจประกอบแท้เนอ ทำเถอะถามถึงการยกย้ายจริงแท้แน่นอน จะได้ยกย้ายแล้วได้ยกย้ายเมื่อเมื่อบาน <laughs> คนงามประจำซอยพี่น้อง เพิ่นมาฉลองปีใหม่นำ ก็หลากหลายพี่น้อง มีปันโบลิงม้าเพิ่นมอบ ทางเพิ่งให้พระพุทธเจ้า
เอาบ่เป็นโควิดเข้าแล้วบัดนี้
หลากหลาย ถือว่าครบพี่น้องถือว่าเป็นการเล่าชีวประวัติย่อล่ะ รายละเอียด ของพระพุทธเจ้าเป็นแนวใดแนวใด ถ้าผู้ใดได้มาก็มาแวะเยี่ยมแวะชมพี่น้องประติมากรรมของคนแต่เก่าก็ผลึกได้พี่น้องยักษ์อันนี้พี่น้องเพิ่นจะ
หนึ่งสอง
เลาะยังบ่ค่อยซับพี่น้องโอ้เพิ่นมีอันอุ้มอัน
อุ้มดู
บ่แน่ใจอุ้มนางผมหอมบ่หรือว่าจังใดคือสิสูงราวๆสามสิบเมตรคือกันแหละนี่พี่น้องยักษ์มีเสียงดนตรีประกอบอีกพี่น้องเอ้ยโอ้มุมนี้ก็เป็นงูยักษ์พี่น้องอ่าเสียนอ่าอันนี้เป็นรูปหมูรูปหมูป่าพี่น้อง
แล้วนี่ลูกบ่กล้าไปเลยบ่กล้าไปตามแม่
โอ้ไม่หยัง
หึแต่จะเป่านั่นเด้เป่าเคนที่บอก
ไม่ใช่อ้าว
อืม
โอ้พระฤาษีเพิ่นคืออยู่นอกหัวเพิ่นซะ
เอามันแล้ว
โอ้เพิ่นมานั่งอันนั้นอยู่นี่
มื้อนี้เจ้าเห็นข่อยมื้อนี้เจ้ามีผีเจ้าเห็นข่อยนั่งอยู่กล้องอยู่กอง
อ่า อ่า
ครับเจ้าเขาเว้าพวกใส่ข่อยให้พวกเจ้าเอาไว้ข่อยหันเตาอะไรมานั้นหากเจ้าเนื้อแม่ขาวๆอยู่ต่อหน้าเจ้า
<laughs> เออ
ผมโทษเจ้าครับผมนะข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานประทานพรให้เจ้าจงเสียใจขอให้ผลบุญที่เจ้าทำให้สร้างจงช่วยเจ้ารอดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรและเทวันโปรดจงรับเจ้าสถานเจ้าคุณว่าขอเจ้าเหมือนพวงกำเอาเงินเอาทองพวกทองไหลมาหาปีนี้บ่อยก็ตามมาลาเจ้าขอเจ้าพวกเจ้าแก้วขอเจ้าพวกคนยังขอเจ้ารอดพ้นไปเลยให้รอดพ้นจากคำสาปแช่งของคนของเจ้ากรรมนายเวรให้รอดพ้นจากคนผู้ที่ของที่ทำลายเจ้าให้ร่ำเจ้าความเจ็บความไข้เจ้าไปทั้งหลายไปกับปีเก่าปีใหม่อวยพรมือมันคนนี้ทานเขาใส่ขอมีโชคมีใจ
<laughs>
สาธุ
<laughs>
เอาเจ้าลองอ่านเอาเสียงคุยกับเราไอ้เป้าเพียงเพียงควางนะ
เออเอา
เอา
กะย่า
เอาเจ้าลองอ่านดูเจ้าว่าคนไปนี่เจ๊เนี่ยเจ้าลองอ่านอยู่กำแพงมันยัง
เนาะ อะ
พระอภัยมณี
มัน
โอ้ตบแต่งเองบ่เนี่ย
วัน
อืม
กะย่าแล้วเพิ่นให้สุขให้ลาภใบแหละรีบยึด
เก้าเก้า
โอ้
แม่ง
เพิ่นบอกเลข
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อยู่อยู่ยันนั่นเขาเอิ้นว่าร่ำรวย
เออ <laughs> อ้าวขอบขอบใจไปเลาะเบิ่งก่อน
เอาด่างเป้าก็ได้เลย
เออพรพรสวรรค์คนมีบุญพี่น้องเอ้ย
ได้แค่เลยบุญ
อืม
อ่านไทยของแม่
เพิ่นศึกษา ร่ำเรียนมาหลายแล้วก็
โอ้ย
ก็ จริงจังกับอันนั้นพี่น้อง จริงจังกับ หยังบ่ บ่จักสิพรรณนาเพิ่นก็อยู่มุมมองของเพิ่น นี่เป็นรูปสร้างพี่น้อง บรรยากาศ โดยรอบ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง โซนทางหลังจะเน้นรูปปั้นเป็นผู้หญิงหลายพี่น้อง รูปเป็นธาตุอันนี้พี่น้อง บรรยากาศ โอ้ถ้าเป็นนั่นเย็นพี่น้องอะ อากาศเย็น โอ้ยสวน สวนดอกไม้ทางหลังพี่น้อง อำสวนดอกไม้ทางหลังพี่อำ อืม ปู่ฤาษีเพิ่นนั่งสมาธิ ให้พร หลากหลายข้าพเจ้าก็มาโดนแต่โดนๆพี่น้องแต่บ่ได้มาเลาะเบิ่งหลายบัดนี้ เวลาน้อยตอน เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดบูรณะเฮ็ดบ้านพักเฮ็ดอันสวนอาหารอยู่ทางหลังพี่น้อง บรรยากาศโดยรวมเท่านี้ ยักษ์เพิ่น มีหางเป็นงู สู่พระอาทิตย์พี่น้องสู่ตะเวนอยู่นี่ อันนั้นก็ เป็นงูมีให้สี่มือ โตเป็นหางเป็นงูโตเป็นงูพี่น้อง เขตเขตแอวลงมาแล้วเป็นงู มันก็สร้างสามหัว สารวัน แค่ในตำนานนี่แหละพี่น้องแต่บ่ฮู้สารวันเพิ่นบ่แม่นชื่อเพิ่นดอก แค่ยักษ์เนาะ เต่าเป็นปลาฝานี่เนาะ เป็นช้างสามหัวพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบ ถือว่าเพิ่น เฮ็ดจัดสวนนี่ก็สมบูรณ์แบบอีหลีพี่น้อง แต่ละจุดแต่ละจุดมีรูปปั้นทั่วหมดเลย เอาสิพาไปเลาะเบิ่งสวนดอกไม้ทางหลังพี่น้อง ภาคส่วนทางหลังจะเป็นสวนดอกไม้พี่น้อง ตกแต่งได้ อลังการหลาย มีบ่อนเล่นเด็กน้อยพี่น้อง เป็นของเล่นเด็กน้อย เบิ่งสวนดอกไม้สิพาไปเลาะเบิ่งจนฮอดน้ำแคมของจังกลับพี่น้อง สองแม่
เอาสรุปว่าสิให้ลูกเมื่อวะ
ไปเบิ่งกันแคมของบ่โอ้ สวนวัฒนธรรมเชียงควน มีให้เงินให้คำพี่น้อง โซนเป็นสวนอาหาร บรรยากาศแคมของล่ะพี่น้อง โอ้มีเฮือส่วงอยู่นี่พี่น้อง เพิ่นจนเพิ่นเป็นเอามาประพันธ์เป็นเพลงเนาะ ไอ้กี้บุญเกิดน้องห่วงเพิ่นก็ได้ร้องไว้ เซิงส่วงเฮือ เฮือถิ่นตมเฮือท่าพระพี่น้องชื่อเสียงมาแห้งเพิ่น อันนั้นจะเป็นเฮือนเฮือส่วง เพิ่นปิด โควิดพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้เปิด บรรยากาศแคมน้ำของพี่น้อง ทางพ้นก็จะเป็น ธุรกิจดูดแห่ดูดทรายพี่น้อง ลุ่มลงไปก็เป็นสวนถั่วดินเนาะ โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง หาปูหาปลา โซนทางเหนือสุดสายหูสายตาพี่น้อง เอาสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับวันนี้สบายดี พ้อกันใหม่ทริปหน้าพี่น้อง